ไมเคิลโอเว่นตำนานกองหน้าทีมชาติอังกฤษทำนายผลการแข่งขันคู่บิ๊กแมตช์ลอนดอนดาร์บี้ระหว่างท็อตแนมฮอสเปอร์กับอาร์เซนอลพร้อมใส่สกอร์เอาไว้ให้ทุกคนได้ลุ้นตาม สัปดาห์ก่อนอาร์เซนอลทำผลงานได้ค่อนข้างน่าผิดหวังเพราะแพ้วูฟแฮมป์ตันคาบ้านซึ่งถือเป็นเรื่องที่ต้องแก้ไขโดยด่วนสำหรับอาร์เตต้า ตรงกันข้ามอดีตร่วมเมืองอย่างสเปอร์ที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นนำเป็นจ่าฝูงอยู่ในขณะนี้ และเมื่อบวกสไตล์การทำทีมของมูรินโญ่ต้องยอมรับว่าพวกเขามีโอกาสลุ้นแชมป์ลีกเต็มตัวจริงๆ การมีเกมรับที่รัดกุมขั้นสุดยอดทำให้มีจังหวะสวนกลับและสเปอร์อันตรายกว่าใครในลีกณเวลานี้และเมื่อมองจากองค์ประกอบหลายอย่างทำให้พวกเขามีโอกาสข่มผู้มาเยือนสูงกว่าชัดเจนสเปอร์จะชนะอาร์เซนอล สองหนึ่ง ดาวินสัน ซานเชสกลายเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของเอซีมิลานหลังจากแนวรับรายนี้หลุดตัวจริงสเปอร์ในช่วงที่ผ่านมา ซานเชสไม่ได้มีส่วนร่วมในเกมพรีเมียร์ลีกสี่จากห้านัดหลังสุด โดยช่วงที่ผ่านมามูรินโญ่นายใหญ่ท็อตแนมฮอสเปอร์วางใจใช้งานโจโรดอนมากกว่า ล่าสุดมีรายงานจากเดอะซันระบุปีศาจแดงดำของอิตาลีให้ความสนใจในรับรายนี้และพร้อมติดต่อไปยังสเปอร์เพื่อถามถึงโอกาสในการดึงตัวกองหลังรายนี้ไปครอง ที่ผ่านมามิลานกำลังมองหาแนวรับรายใหม่เพื่อดึงไปเสริมทีมเพราะฤดูกาลที่ผ่านมาทีมกำลังทำผลงานได้ดีและมีลุ้นแย่งแชมป์เซเรียอามาจากยูเวนตุส สำหรับซานเชสถูกสเปอร์ดึงตัวมาจากอาแจ็กด้วยค่าตัว สี่สิบสอง ล้านปอนด์เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด แม้ช่วงแรกจะได้รับความไว้วางใจจากมูรินโญ่แต่ช่วงหลังกลับลดความน่าเชื่อถือในตัวนักเตะลงไป แฮร์รี่วิงมิดฟิลด์เด็กสร้างของสเปอร์อาจโบกมือลาไก่เดือทองในช่วงเปิดตลาดนักเตะเดือนมกรานี้เพื่อลุ้นติดทีมชาติอังกฤษไปลุยยูโร สองพันยี่สิบ ในปีหน้า วิงเพิ่งจะมีโอกาสลงเล่นให้กับสเปอร์ในลีกแค่ สิบเจ็ด นาทีนับตั้งแต่ออกสตาร์ทเป็นจริงตลอด สาม นัดแรกในฤดูกาลนี้และเดอะมิลเลอร์สื่อดังอังกฤษก็เผยว่าดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีกำลังคิดถึงเรื่องการย้ายสังกัดในช่วงปีใหม่เพื่อลุ้นติดธงทีมชาติอังกฤษไปลุยศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป ทั้งนี้หากวิงต้องการย้ายต้นสังกัดจริงก็น่าจะมีหลายสโมสรที่ให้ความสนใจโดยเฉพาะแมนซิตี้ที่เคยพยายามตามจีบไปร่วมทัพมาแล้วเมื่อซัมเมอร์ก่อน พอลเมอร์สันอดีตกองกลางอาร์เซนอลยอมรับคงไม่มีทางที่ไอ้ปืนใหญ่จะบุกไปเอาชนะสเปอร์คู่แข่งร่วมกรุงลอนดอนในศึกพรีเมียร์ลีกเนื่องจากปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองและวิลเลียนสองนารุกคนสำคัญฟอร์มหลุดจนกู่ไม่กลับแล้ว ตอนออกสตาร์ทดูเหมือนว่าวิลเลียนจะเริ่มต้นได้อย่างยอดเยี่ยมแต่หลังผ่านเดือนกันยาก็ฟอร์มหายไปเลยโดยทำได้แค่หนึ่งแอสซิสต์ขณะที่โอบาเมยองกองหน้าตัวความหวังหนักกว่าเพราะฤดูกาลนี้ยิงไปแค่สองนัดเท่านั้นหลังพรีเมียร์ลีกผ่านไปแล้วสิบนัด มิเกล อาร์เตต้ากำลังเผชิญปัญหา เพราะนักเตะสำคัญไม่สามารถทำผลงานได้ดีในซีซั่นนี้ และนั่นก็เป็นปัญหาสำคัญ ผมมองไม่เห็นหนทางเลยว่าอาร์เซนอลจะเอาชนะสเปอร์ได้ในสุดสัปดาห์ พวกเขาเป็นทีมที่คาดเดาได้ง่าย และสไตล์ของทีมก็ทำอะไรไม่ได้เลย วิลเลียมไม่ได้แสดงอะไรออกมาให้เห็น และกำลังเจอกับฝันร้าย ส่วนโอบาเมยองก็ยิ่งแย่ไปใหญ่ คุณจำเป็นจะต้องได้ผลงานที่ดีจากนักเตะสำคัญ แต่อาร์เซนอลไม่ได้เป็นแบบนั้น มันเป็นเรื่องอันตราย ทั้งคู่แทบไม่ได้สัมผัสบอลเลยในบางเกม หากได้สัมผัสบอลเกมละ แปดสิบ ครั้ง มันก็มีโอกาสที่คุณจะทำอะไรออกมาเป็นชิ้นเป็นอัน ได้อย่างน้อยๆก็ สิบ ครั้ง หากโอบาเมยองยังทำอะไรไม่ได้ในเกมลอร์ดลอนดอนดาร์บี้ อาร์เซนอลต้องหาทางแก้ไขมันโดยด่วน เมอร์สันกล่าวทิ้งท้าย